บทที่ แปด กำแพงกันดินแบบเสริมกำลังรับน้ำหนักของดิน โครงสร้างที่เชื่อมต่อระหว่างถนนกับสะพาน เรียกกันว่า คอสะพาน หรือ Approach Structure โดยทั่วไปก่อสร้างเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งต้องทำการก่อสร้างในสนาม กรณีกำแพงกันดินแบบเสริมกำลังรับน้ำหนักของดิน เป็นกำแพงกันดินแบบสำเร็จรูป ผลิตชิ้นส่วนในโรงงาน และนำไปติดตั้งในสนาม ลักษณะโครงสร้างดังกล่าวอาจมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น Reinforced Earth Wall หรือ Mechanically Stabilized Earth Wall หรือ Retained Earth Wall โดยมีหลักการเดียวกัน คือทำการเสริมกำลังรับน้ำหนักของดินถม และเป็นโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่นตัว แปดจุดหนึ่ง ก่อนเริ่มดำเนินการก่อสร้างกำแพงกันดิน มีขั้นตอนการทำงานดังนี้ ผู้รับจ้างต้องเสนอแบบรายละเอียดสำหรับก่อสร้าง หรือ Shop Drawing รายการคำนวณ หรือ Calculation Sheet ผู้ผลิต หรือผู้แทนจำหน่าย และข้อกำหนด หรือ Specification ให้ทางโครงการตรวจสอบ เพื่อเสนอขอความเห็นชอบจากสำนักสำรวจและออกแบบ หรือเป็นไปตามที่แบบกำหนด ตรวจสอบให้ฐานของกำแพงฝังอยู่ในดินเดิมไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงกำแพง ในกรณีที่ดินเดิมในสนามมีค่าระดับที่แตกต่างกันมาก ต้องกำหนดค่าระดับที่ฐานในลักษณะขั้นบันได ส่วนแผ่นผนังคอนกรีตด้านบนสุดทุกแผ่น ต้องเป็นไปตามโปรไฟล์เกรด ตรวจสอบการกำหนดเหล็กเสริมยึดแผ่นผนังคอนกรีต ให้เป็นไปตามแบบรายละเอียด ตรวจสอบงานก่อสร้างอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ อบัตเมนต์ งานเดินสายไฟของเสาไฟฟ้าแสงสว่าง งานระบบระบายน้ำ งาน Approach Slab งานคอนกรีตแบรีเออร์ งานโครงสร้างชั้นทางบนกำแพงกันดิน เป็นต้น เพื่อกำหนดขั้นตอนการทำงานให้มีความสอดคล้องกัน ตรวจสอบแบบหล่อคอนกรีต อุปกรณ์ และเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้าง จัดส่งตัวอย่างของวัสดุที่ต้องทำการทดสอบก่อนนำมาใช้งาน ตรวจสอบความสามารถการรับน้ำหนักของดินเดิม หรือ bearing capacity ที่รองรับแผ่นผนังคอนกรีตตามแบบกำหนด แปดจุดสอง งานหล่อแผ่นผนังคอนกรีตกำแพงกันดิน แบบเสริมกำลังรับน้ำหนักของดิน สามารถแบ่งขั้นตอนการทำงานได้เป็นสามช่วง คือ การเตรียมงานก่อนเทคอนกรีต งานเทคอนกรีต และงานหลังเทคอนกรีต การเตรียมงานก่อนเทคอนกรีต มีขั้นตอนการทำงาน คือ ตรวจสอบอัตราส่วนผสม กระบะตวง ถ้าใช้คอนกรีตผสมเสร็จ ต้องทำการ calibrate เครื่องชั่งให้ถูกต้อง กรณีที่แบบก่อสร้างไม่ได้กำหนดอัตราส่วนผสมไว้ หรือกรณีเทคอนกรีตด้วยเครื่องคอนกรีตปั๊ม ผู้รับจ้างต้องเสนอขออนุมัติ Mix Design และทำการทดสอบความสามารถการรับแรงอัดของแท่งคอนกรีตตัวอย่างให้เป็นไปตามข้อกำหนด ตรวจสอบคุณสมบัติของวัสดุส่วนผสมคอนกรีต คือ ประเภทปูนซีเมนต์ หิน ทราย น้ำ และสารผสมเพิ่มให้ถูกต้องตามข้อกำหนด ตรวจสอบขนาดคละ ความต้านทานการสึกหรอ และความสะอาดของหิน หรือกรวด ทราย ให้เป็นไปตามข้อกำหนด ตรวจแบบหล่อให้ได้ตำแหน่ง ระดับ ขนาดบัวลบเหลี่ยม ไม่มีรอยรั่ว มีสภาพสมบูรณ์ แข็งแรง เหมาะสมในการใช้งาน น้ำมันทาแบบต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ควบคุมงานก่อนใช้ตรวจสอบชนิด ขนาด จำนวน ตำแหน่ง และระยะห่างของเหล็กเสริมให้ถูกต้อง ตรวจสอบตำแหน่งและระยะทาบการต่อเหล็กเสริมให้ถูกต้องตามแบบและหลักวิชา ตรวจสอบเหล็กเสริมที่ใช้ต้องสะอาด ไม่มีสนิมขุม ถ้ามีคราบโคลน น้ำมัน หรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆติดอยู่ ให้ทำความสะอาดก่อน ตรวจระยะคอนกรีตหุ้มเหล็กเสริม ให้ตรงตามรายการประกอบแบบ เหล็กเสริมชั้นบนต้องมีขาหยั่งรองรับให้แข็งแรงไม่ทรุด ตรวจตำแหน่ง ขนาด อุปกรณ์ เหล็กโดเวลที่ต้องฝัง และช่องเจาะต่างๆให้ครบถ้วนตามแบบ ตรวจสอบรูปแบบแผ่นผนังคอนกรีตให้เป็นไปตามแบบรายละเอียด ซึ่งอาจเป็นแผ่นเต็มหรือแผ่นไม่เต็มที่รหัสแตกต่างกัน ตรวจสอบตำแหน่งหูยกแผ่นผนังคอนกรีตให้เป็นไปตามแบบรายละเอียด จัดเตรียมจำนวนคนงาน ช่าง เครื่องมือ อุปกรณ์ในการเทคอนกรีตให้เหมาะสม ตรวจแบบหล่อแท่งคอนกรีตตัวอย่าง อุปกรณ์ทดสอบความยุบตัวให้พร้อม ตรวจความสะอาดครั้งสุดท้ายก่อนเทคอนกรีต และเตรียมอุปกรณ์ป้องกันกรณีฝนตกขณะเทคอนกรีต งานเทคอนกรีตมีขั้นตอนการทำงานดังนี้ การเทคอนกรีตต้องได้รับอนุญาตจากผู้ควบคุมงานก่อนทุกครั้ง ตรวจสอบส่วนผสมให้เป็นไปตามอัตราส่วน หรือ Mix Design หรือข้อกำหนด ควบคุมที่โรงงานผสมคอนกรีต ตรวจสอบเวลาในการผสม หรือ Mixing Time ให้เหมาะสม ห้ามนำคอนกรีตที่ผสมแล้วนานเกินกว่า สี่สิบห้า นาทีมาใช้ ยกเว้นในกรณีที่ใส่สารหน่วงการก่อตัว ควบคุมการขนส่งคอนกรีตและการเทคอนกรีตไม่ให้เกิดการแยกตัว กรณีระยะปล่อยคอนกรีตสูงกว่า สอง เมตร ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการเทตรวจสอบความข้นเหลวให้เหมาะสมกับงานที่จะเท และเป็นไปตามข้อกำหนด ตรวจสอบการใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ ทำให้คอนกรีตแน่นตัวอย่างถูกวิธี และต้องทำให้คอนกรีตแน่นตัวก่อนการก่อตัว หรือ Initial Setting Time ตรวจสอบแบบหล่อขณะเทคอนกรีต หากมีความผิดปกติเกิดขึ้น ต้องแก้ไขในทันที ควบคุมการเก็บตัวอย่าง เพื่อทำการทดสอบความสามารถการรับแรงอัด ตรวจสอบอุปกรณ์หรือวัสดุที่ฝังไว้ มิให้มีการเคลื่อนที่จากเดิม แต่งผิวคอนกรีตให้เป็นไปตามแบบกำหนด เมื่อคอนกรีตเริ่มแข็งตัวให้บ่มทันที งานหลังเทคอนกรีตมีขั้นตอนการทำงาน ดังนี้ ควบคุมการถอดแบบและการขนย้ายแผ่นผนังคอนกรีตออกจากแบบหล่อ มิให้เกิดความเสียหายเมื่อนำแผ่นผนังคอนกรีตไปติดตั้ง และความสามารถการรับแรงอัดของแท่งคอนกรีตตัวอย่าง ต้องไม่น้อยกว่าค่าที่ ยี่สิบแปด วัน เมื่อถอดแบบแล้ว หากพบว่ามีความบกพร่องของคอนกรีต ให้ผู้รับจ้างเสนอวิธีการแก้ไขต่อผู้ควบคุมงานโดยทันที ตรวจสอบผลความสามารถการรับแรงอัดของแท่งคอนกรีตตัวอย่าง ให้เป็นไปตามข้อกำหนด ควบคุมให้มีการบ่มคอนกรีตอย่างต่อเนื่อง แปดจุดสาม งานติดตั้งแผ่นผนังคอนกรีตกำแพงกันดิน แบบเสริมกำลังรับน้ำหนักของดิน มีขั้นตอนในการทำงาน คือ ตรวจสอบแนวดิ่งของผนังอบัตเมนต์ หากมีความคลาดเคลื่อน ให้ทำการแก้ไข ตรวจสอบแนว ระดับ ของฐานวางแผ่นผนังคอนกรีต ให้ถูกต้องตามแบบก่อสร้าง ควบคุมการก่อสร้างฐานวางแผ่นผนังคอนกรีต ตามขั้นตอนการเตรียมงานเทคอนกรีต และงานเทคอนกรีต ตรวจสอบแนวขอบด้านนอก และกำหนดตำแหน่งของแผ่นผนังคอนกรีต เพื่อเตรียมติดตั้งให้เป็นไปตามแบบก่อสร้าง ควบคุมลำดับการติดตั้งแผ่นผนังคอนกรีตในสนาม ให้ตรงกับตำแหน่ง ตามหมายเลขประจำแผ่นที่กำหนด ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆของแผ่นผนังคอนกรีตอีกครั้ง หากพบความเสียหายให้แก้ไข ตรวจสอบการวางแผ่นผนังคอนกรีตที่ติดตั้งแล้วเสร็จ ต้องอยู่ในแนวดิ่ง รอยต่อระหว่างแผ่นผนังคอนกรีตแต่ละชั้นต้องอยู่ในระดับเดียวกัน ช่องว่างระหว่างแผ่นต้องชิด และระยะห่างโดยรอบสม่ำเสมอ มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ห้า มิลลิเมตร ตรวจสอบการติดตั้งแผ่นรองรอยต่อหรือจอยแพดระหว่างแผ่นผนังคอนกรีตในแนวระนาบราบ ให้มีจำนวนอย่างน้อย สอง แผ่น ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอุปกรณ์การยึดและค้ำยันแผ่นผนังคอนกรีตในขณะติดตั้ง ตรวจสอบการติดตั้งแผ่นใยสังเคราะห์หรือ จีโอเท็กไทล์ บริเวณรอยต่อแผ่นผนังคอนกรีตและบริเวณด้านข้างอบัตเมนต์ให้ยึดติดแน่นกับแผ่นผนังคอนกรีต ตรวจสอบวัสดุดินถม เครื่องมือ เครื่องจักร และวิธีการบดอัด ให้ได้ความแน่นตามข้อกำหนด การบดอัดให้ดำเนินการตามรายละเอียดและข้อกำหนดของการก่อสร้างทางหลวง โดยทำการบดอัดดินแต่ละชั้น จนถึงระดับที่ต้องติดตั้งสมอยึด ตรวจสอบจำนวน ความยาวของสมอยึด การใส่สลักยึดต่อกับแผ่นผนังคอนกรีต ให้เป็นไปตามที่กำหนดในแบบ ตรวจสอบการก่อสร้างโครงสร้างส่วนบน ให้เป็นไปตามแบบ